ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จลงมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จลงมาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จลงมาอยู่บ่าขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคาปัจจุบันเสด็จลงมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระยานาคเสด็จลงมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระการเสด็จลงมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนและกรีธาอย่าได้ประมาทและพลาดพลังขออัญเชิญครูแต่หนหลังพระฤาษีทั้ง108 ตน เดชะครูบา ที่ใหญ่อันเลิศล้ำคุณครูที่อยู่ในถ้ำจงเสด็จมาช่วยอำนวยอวยพระพรชัยให้แก่ท่านเจ้าภาพได้จากงานพิธีไหว้ครูเคารพครูครอบครู ในวันนี้คืนนี้ขอพระพรชัยอันบารมี อัน เทพเทวาเจ้าเทวีเจ้าจงเสด็จลงมาแห่งครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลง เมื่อจบแล้ว พ่อครูใหญ่ บรรเลงเพลงพาข้าวรับเสด็จกาลบัดนี้ เสด็จลงมา เหตุ ได้ กายใดทรงยานพระองค์ ขอพระองค์ทรงได้โปรดเสด็จมา เทวทูตท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณังในภาคสีแดงสีเหลืองสีเขียว สีขาวได้โปรดเทียบประทับด้วยเถิด ข้าแต่ท้าวไพศาลมหาราช หรือพ่อท้าวเวสสุวรรณ หรือท่านท้าวนากุเวนผู้ปกครอง เหล่ายักษ์ และเหล่าเทพยดาทั้งหลายในทิศเหนือได้เสด็จมาเชิญ โลจตุโลกบาลทั้งสี่มหาราช เป็นทิพเทพยดาอันยิ่งใหญ่ พระองค์มี พระเวทพระบทเหนือผู้ผีปีศาจขอพระองค์ทรงได้โปรดเมตตาลงมาประทานพรขอเชิญท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เสด็จมา ทุกกายธาตุสังขารในพิธีด้วยเถิดพระเจ้าค่ะเวสะพุทธะเว สะพุทธะ ตะบองกัน อิติปิโสภควา ยะมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน วรานังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ยักขะพันตา โมคลายันติ เอสะ พุทธ เอสะพุทธะ เชิญยมพบาลยมมาทูต หลายทบาล บานประตู เปิดประตู ทั้งสี่ทั้งหกทั้งเก้า100บ้านเดือ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ให้คุณแม่ มันธนาขีดถินคุณแม่ฝน นางสาว จุธารัตน์ขีดถิน และท่านผู้การทรงศักดิ์ ขีดถิน ให้ท่านเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ให้ ได้ยศตำแหน่งพลตรีพลโทพลเอก ด้วยข้าราชการทหาร ขอมหาอำนาจบารมี แต่พระองค์ญาณท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณังท้าวเวสสุวรรณโนเมื่อได้ประถมพิธีนะประทับในยานท้าวเวสสุวรรณพระยายมมัจจุราชทุกพระองค์ทรงได้โปรดประทานพร ด้วยทอน พออาถรรพ์อันใด ที่เขาฝังไว้ในหนทางในระหว่างประตูยนต์ในพื้นธรณีนี้ ขอท่านท้าวเวสสุวรรณพญายมมัจจุราช และเทพเจ้าแห่งอสูรพระพิราบพิโรธ ทรงได้โปรดถอดถอน สิ่งไม่ดีออกไป อัปมงคลทั้งหลายให้พินาศออกไปให้หมด ขอพรบารมี เงินทองกองแก้วไหลมาเทมาสุกโตจุติลิติประสิทธิ เถิน เชิด ถวาย ขึ้นนับพลับพลา สวัสดิทีรองรับ เมื่อพระองค์ได้เสด็จมา ประทานพร เราข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอ
ขออัญเชิญพระวิษณุเทวา จงมาประสิทธิ ประสิทธิ ประสิทธิเต ขอพระบารมีแห่งองค์เสด็จพ่อพระวิษณุกรรม ท่านได้เสด็จมา สร้างโรงราชพิธีสุวรรณพลับพลาดังพิธีการในครั้งนี้ โอมวิษณุนาม ขอพระบารมี ในสายยานแห่งพระวิษณุเทพ ผู้ได้รับองค์การ